วันนี้เป็นเรื่องของการใช้นิ้วมือขวาในการเล่นโซโล่นะครับ หรือว่าในภาษาทางฟลาเมงโกหรือในสเปนเขาเรียกกันว่า ลูก ปิกาโดก็คือลูก ก็คือการเล่นเทคนิคการโซโล่ด้วยนิ้วมือขวานะครับ ด้วยสองนิ้วนี้นะฮะนี้ลักษณะของการเล่นวิธีนี้นะครับ ก็อยู่ในลักษณะเหมือนที่ผมเล่นให้ดูไปเมื่อตอนต้นนะครับ ก็คือแบบนี้ หรือเป็นแบบนี้ ทีนี้ มันจะมีอยู่ขั้นตอนในการฝึกนะครับ เวลาเราฝึกช้าๆแบบนี้ มันจะทำให้นิ้วมือเรา เล่นได้คม ได้เคลียร์นะฮะ มันเหมือนเป็นการ ทำความคุ้นเคยกับสายกีตาร์ก่อนอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่าแล้วก็เป็นประมาณนี้ ทีนี้อันเนี้ยแรกๆที่เราฝึกนะครับเราก็ฝึกไปช้าๆนะครับ ทีนี้ผมย้ายฝึกตรงนี้ก่อน ให้ฝึกเป็นเอ่อเป็นสี่ สี่ตัวโน้ตก่อน ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ก่อนนะครับ ก็เริ่มจากหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าแล้วก็ถัดมาเป็นสายที่สองก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ฝึกมาลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ไล่ลงกลับไปเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ ทีนี้เคล็ดลับตรงนี้ ที่เราจะดีดยังไงให้นิ้วเราเคลียร์จริงๆนะครับก็คือเวลาดีดเนี่ยเราจะเริ่มจากนิ้วไหนก็แล้วแต่แต่ปกติโดยในธรรมชาติแล้วมันจะเริ่มจากนิ้วชี้ตลอดนะครับแล้วมัน มันก็จะสลับกันไปของมันโดยธรรมชาติอันนั้นเราไม่ต้องไปเป็นกังวลอะไรมากมายนะครับ แต่เคล็ดลับหมายถึงว่าเอ่อเราต้องดีดประมาณไหนก็คือเห็นนะเวลาเราดีด เงี้ย อันนี้มันเหมือนกับ จิ้มผ่านอะไรไปเงี้ยด้วยปลายนิ้วนะครับ เวลาเราเล่นงี้ นิ้วชี้เราเนี่ยมันต้องมาพัก ตรงสายถัดไปถ้าเราดีดสายที่หนึ่งมันก็ต้องไปพักอยู่ที่ สายที่สองนะฮะทีนี้มันก็เหมือนกันทุกทุกครั้งไปไม่ว่าจะนิ้วไหนเพราะเราเล่นสองนิ้วนี้ก็คืออย่างนี้เช่น ปั๊บเห็นนะ ให้มาพักอยู่ที่เส้นที่สองเลยให้มันมาถึงนี่เลยอ่าอีกทีนึง อ่าก็เหมือนกันเห็นไหม อ่า นิ้วมันจะเป็นโดยอัตโนมัตินะครับถ้าเราเล่นในลักษณะนี้ คือเวลาเราดีดเนี่ย ให้นิ้วเราเนี่ยลงมาพัก บนเส้นตัดไป เนี่ย อ่าเห็นนะ คือเราจะได้รู้น้ำหนักมือว่าเราต้องเล่นประมาณไหนอ่าเป็นลักษณะนั้นมากกว่านะครับพอเราเล่นอย่างนี้ เห็นนะ มันก็ไม่เกินไหนมันก็จะไม่เกินไปตรงอื่นนะฮะเพราะว่านิ้วชี้เรามันโดนบังคับแบบนี้อ่าเห็นไหมมาพักสายต่อไปทีนี้พอ นิ้วกลางก็เหมือนกัน มันก็ต้องไปพักตรงนั้นอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ทีนี้ไปสายถัดไปก็เหมือนกันเห็นนะ สอง สาม สี่ อ่าถัดไปก็สูตรเดียวกัน อ่าเห็นนะ สอง สาม สี่ ทุกครั้งที่ดีด ให้นิ้วไปไปพักอยู่บนสายถัดไป อ่าเห็นนะ ทีนี้บนสุด อ่าลากมาเลยไม่ต้องกลัวว่ามันจะ ดังเกินไปหรือว่าอะไรยังไงนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นแค่ขั้นตอน ในการฝึกแค่นั้นเองนะฮะก็อีกทีก็เป็น อย่าลืมนะครับต้องให้ให้มันมาพักบนสายถัดต้องให้มันมาพักบนสายถัดไปตลอดเลยนะฮะอย่างนี้อีกทีหนึ่ง สังเกตดูเวลาผมเล่นเนี่ยนิ้วผมจะอยู่บริเวณนี้ตลอดนะฮะเพราะฟลาเมงโก้เนี่ยเขาจะเขาจะเน้น sound ที่ตรงนี้นะฮะ เขาจะไม่มาเล่นแถวนี้จะไม่ใช้กันนะฮะจะตรงนี้อย่างเดียวเลย เป็นลักษณะเฉพาะสไตล์ของฟลาเมงโก้นะฮะ โอเคทีนี้เราฝึกไปช้าๆแบบนั้นนะฮะจนจนกว่านิ้วเรา จะคุ้นเคยทีนี้เวลาเล่นพอเราได้ช้าๆปุ๊บ เราก็มาเล่นเร็วๆพอเล่นเร็วๆมันก็มีการฝึกอีกแบบหนึ่งอ่าเล่นเร็วๆลักษณะนี้ อ่าเป็นสี่โน้ตแล้วกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ก็เป็น ทีนี้อันเนี้ย เราจะ ฝึกในลักษณะที่ต่างจากเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้นี่มันอันแรกมันจะยกนิ้วอย่างนี้ โอเคแต่มันเป็นแค่ตอนฝึกนะฮะทีนี้ พอเราคุ้นเคยปุ๊บโอเคเราก็เพิ่มทีนี้เราจะเล่นให้มัน ให้มันเล่นในเขาเรียกว่า ทำไงให้มันเล่นได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นการเล่นได้เร็วขึ้นเนี่ยมันก็ต้องผ่านเทคนิคอันนี้ให้ได้ไปก่อนก็คือลักษณะนี้ อ่า อย่าลืมนะครับมันจะแตกต่างกันจากตอนแรกอันนี้ อันนี้มันก็ไม่ได้แตกต่างจากอันแรกมากนักนะครับ แค่อันนี้เราเอานิ้วมาไว้ที่สายเลยที่สายกีตาร์เลยเห็นไหม อ่านิ้วชี้ อยู่ลักษณะนี้มือเราจะอยู่ลักษณะนี้โกงๆนี้นะฮะ โอเค ทีนี้อย่างนี้ เห็นไหม มันเป็นเหมือนกับการจิ้มแบบนี้ อ่าจิ้มด้วยปลายปลายนิ้วที่เป็นรูปมนๆที่ท้ายหอยนะฮะ แล้วก็ไปตามปลายนิ้วเลยโอเค อันแรกก็เหมือนกันนะฮะใช้ลักษณะนี้เหมือนกันแต่ว่า ผมหมายถึงว่าปลายนิ้วนะฮะ แต่อันนี้เรามาวางไว้แบบนี้ นะ แล้วพอเราดึงมาแบบนี้ อันนี้มันใช้การดึงแบบนี้ อ่า ดึงเฉียดเฉียดมาแบบนี้ โอเค ทีนี้ก็คือพอเราเล่นจริงๆมันก็ลักษณะนี้ อ่า พอเราดีด ปั๊บนิ้วเนี่ยเราต้องเอามาอุดสายไว้ทันที อ่าลักษณะนี้ เอาใหม่นะลักษณะนี้ อ่า เห็นนะพอเราพอเราดีดปุ๊บนิ้วอีกนิ้วอีกนิ้วหนึ่งมันก็จะมา กุมสายไว้ทันทีเลย อ่า เราจะฝึกกับเมทรอนอมก็ได้นะครับ โอเคทีนี้ลงสายถัดไป อ่าทีนี้ วิธีการใช้เวลาเราเรา เวลาที่เราฝึกได้แล้วนะครับเราฝึกได้ลักษณะนี้ วิธีการใช้ในในการที่เราจะนำลูกนี้ไปใช้เนี่ยเพราะเนี่ยมันเป็นมันเป็นลักษณะของสี่สี่ตัวโน้ตนะครับก็อย่างเช่นอ่า หนึ่งสองสามสี่โอเคหนึ่งสองสามสี่ก็ หนึ่งสองสามสี่ใช่ไหม ทีนี้ใส่ตัวโน้ตเข้าไป อ่าประมาณนั้นนะครับคือ ยังไงก็ได้ให้โน้ตเราครบสี่ตัวนะเราอาจจะเปลี่ยนเป็นหนึ่งสองสามสี่อย่างนี้ก็ได้ อ่า ทีนี้ในลักษณะนี้ ที่เล่นไปเมื่อกี้นะฮะ มันจะอ่าเดี๋ยวผมบอกเรื่องนี้ไปเลยก็แล้วกันนะครับก็คือเราจะใช้คอร์ดรองรับยังไงอ่าในในในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนั้นในการเล่นโน้ตสี่ตัวนะครับเดี๋ยว ค่อยว่ากันคลิปต่อไปที่จะเล่นโน้ต น้อยลงกว่านี้หรือว่ามากขึ้นกว่านี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะทีนี้ลักษณะเนี้ยพอเราได้เนี่ย เราจะเล่นกันคีย์สี่นะเราจะพูดกันถึงคีย์สี่ เราจะเล่นสี่โน้ตเหมือนที่เราฝึกหนึ่งสองสามสี่ อ่าหนึ่งสองสามสี่โอเค ทีนี้ตัวนี้มันเป็นเสียงตัว F นะครับถ้าเราเล่นลักษณะเนี้ย ถ้ามันมาลงตรงเนี้ยนิ้วเราอยู่แบบเนี้ย เราสามารถที่ที่จะใช้ใน D minor ก็ได้ หรือ F ก็ได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้อง เอ่อ เลื่อนนิ้วของเรามาเป็นแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเป็นลักษณะนี้ให้เล่นที่ ลักษณะแบบนี้ดีกว่านะมาใช้ลักษณะนี้หรือว่าไม่ก็มาเป็นเอ่อ จี เซเว่น ก็ได้นะฮะอ่านิ้วเรามันนิ้วนิ้วมือนี้นิ้วนี้มันจะได้ไม่เคลื่อนนะฮะตัวโน้ตมันก็ยังเป็นอยู่เหมือนเดิม อ่า สมมติว่าเราเริ่มแรกแบบนี้ หนึ่งสองสามสี่โอเค เราเริ่ม เราจะเอาโน้ตตัวนี้เป็นเสียงสุดท้าย ที่จะลงบนหัวคอร์ดของ C ทีนี้เราก็สามารถที่จะลงเป็น C ได้เลย อ่า ลักษณะนี้เป็น C major เซเว่น นะครับ อ่า แต่ถ้าเราใช้นิ้วก้อย เราก็สามารถที่จะเล่น C แบบนี้ก็ได้ อ่ามันขึ้นอยู่กับนิ้วที่เราวางด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะไป ถัดไปตรงนี้ตรงนี้อาจจะเป็นคอร์ดเอ่อ D minor ก็ได้ หรือจะเป็น G ก็ได้นะฮะมันแล้วแต่ที่เราจะใช้มันใช้กันได้หมดทีนี้ตอนนี้ผมกำลังพูดถึงคีย์สี่นะครับเมื่อกี้เราเริ่มไปตรงนี้ใช่ไหมอ่า ทีนี้เราจะไปคอร์ดถัดไปเราจะวางเป็น เป็น D minor ดีกว่าโอเค อ่าเสร็จแล้วก็ไป G เซเว่น โอเค แล้วก็ ไป F แล้วก็กลับมา C เลย ทีนี้มันจะเป็นลักษณะนี้ อ่านี่ถ้าเล่นด้วยนิ้วนิ้วนางก็ต้องตกต้องต้องวางคอร์ดแบบนี้นะฮะ อ่าโอเค แต่ถ้าเราวางด้วยนิ้วก้อยเราก็แล้วแต่เราจะเป็นเป็นแบบนี้ก็ได้หรือจะลงลงแบบนี้ก็ได้ โอเคทีนี้ไปคอร์ดต่อไปก็คือ D minor อ่าเราจะใช้ตัวนี้ สี่โน้ตเหมือนเดิมหนึ่งสองสามสี่โอเค อ่า อ่าโอเคแล้วก็ลงนี้ อ่าโอเคทีนี้เราจะไปที่ G เราก็ใช้เรายังใช้โน้ตตัวนี้ได้อยู่เหมือนเดิม อ่าแบบนี้ หรือจะแบบนี้ก็ได้ ลักษณะนี้ก็ได้นะครับ อ่าทีนี้เราจะไป F พอไป F เราก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้ก็ได้เพราะว่าเสียงนี้มันก็เป็นเสียงหนึ่งในตัว F หรือในคีย์ C เหมือนกันนะครับเราก็ลักษณะเหมือนเดิมก็คือสี่ตัวนั้นก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าก็ตัวนี้ อ่า ทีนี้ตรงนี้มันลงด้วยอะไรเอ่ยมันลงด้วยนิ้วนี้ใช่ไหมแล้วคอร์ดนี้ก็คือ F อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เห็นไหมนิ้วชี้อยู่ที่เดิม หนึ่ง สอง สาม สี่อ่า โอเคทีนี้กลับไป C เหมือนเดิมพอไป C เหมือนเดิมเราจะเล่น ใน โน้ตตัวเดิมก็ได้ก็คือตัวนี้ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่อ๋อก็คือตัวนี้ ก็ลง C เหมือนเดิม หรือเราจะเปลี่ยนเป็นเป็นเป็นโน้ตอื่นก็ได้ก็อาจจะเป็นอ่า อ่าอันนี้ก็ยังเป็นสี่โน้ตอยู่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ก็เป็น อ่า ทีนี้เคล็ดลับอีกอีกอย่างก็คือการที่เราจะโซโล่เราจะเราจะลงเบสเวลาเราโซโล่เนี่ยให้แม่นยังไง มันก็มีเคล็ดลับอยู่ก็คือ อย่างเราจับ C ตรงนี้ใช่ไหมครับโอเคทีนี้เรารู้แล้วว่า C เราจับตรงนี้เราจะเล่นเบสตรงนี้ ใช่ไหมเพราะนั้นนิ้วเราก็ต้องมาอยู่ตรงนี้เลย มาเตรียมพร้อมอยู่ที่นี่แล้วเราก็โซโล่ไป หมายถึงว่าหัวแม่มือขวาเราต้องมาเตรียมพร้อมอยู่ที่นี่ ตรงสายที่ห้า อ่า ทีนี้เราก็โซโล่เราจะ จับแบบนี้ก็ได้หรือจะปล่อย ฟรีๆก็ได้นะครับแต่อันนี้เราเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเราต้อง เราต้องดีดตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นต้องหัวแม่มือก็ต้องมาอยู่ตรงนี้ก็เป็นลักษณะนี้ อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่โอเค อ่า เห็นไหมทีนี้หัวแม่มืออยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วอ่าเราก็ แบบนี้ก็ได้หรือว่าแบบนี้ก็ได้ก็แล้วแต่นะฮะทีนี้ไป ตำแหน่งถัดไป D minor D minor ก็เหมือนกัน ก็สูตรเดียวกัน ก็คือ เราก็ต้องเอาหัวแม่มือมาวางไว้บนเส้นที่สี่ เพราะว่ามันเป็นเสียงเบสของ D minor นะฮะ อ่าเห็นไหม ก็มาเตรียมพร้อมไว้อย่างนี้ ทีนี้เราก็เล่นสี่โน้ตเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนี้ อ่าเห็นไหมทีนี้หัวแม่มือเราเตรียมพร้อมเรียบร้อยเราก็ลงคอร์ด อ่า หรือว่าเล่นแบบนี้ก็ได้ อ่าทีนี้ก็ไปคอร์ดต่อไปเป็น เป็น จี เซเว่น ทีนี้เราจะเปลี่ยนตัวโน้ตมั่งนะฮะเราเราเล่นตัวนี้ก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทีนี้ ก็เหมือนเดิมหัวแม่มือเรารู้ว่าตำแหน่งต่อไปตำแหน่งต่อไปที่เราจะเล่นเนี่ยมันคือคอร์ดอะไรนะฮะเพราะนั้นพอเรารู้ปุ๊บหัวแม่มือมันก็ต้องมาเตรียมพร้อมไป ตรงนี้เป็นคอร์ด G ทีนี้ หัวแม่โป้งเราต้องเล่นสายที่หกอ่ามันก็ต้องมาพักอยู่ตรงนี้นะฮะ ทีนี้เราก็เล่นแบบนี้ก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า จับแบบนี้ก็ได้นะครับย่อๆถ้าเวลาเราเกาเราจับย่อๆได้ เราไม่ต้องเต็มก็ได้แต่ถ้าเรา จะดีดลงไปแบบนี้ เราก็ต้องจับตัวนี้ด้วย แล้วก็ตัวนี้ อ่า โอเค เห็นไหม หรือว่า หนึ่ง สอง สาม สี่อ่า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าทีนี้จะไป F ไป F เราก็จะ เรามาเล่นสายนี้มันก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมนิ้วนิ้วผมนี่นิ้วที่ผมใช้อยู่ตรงนี้นะฮะทีนี้นิ้วเนี้ยพอเราเล่น เห็นไหมมันมันก็อยู่ประจำที่ของมันแล้วเราพร้อมที่จะลงคอร์ดแล้วอ่า อ่าอีกทีก็คือ อ่า ทีนี้จะเราจะเล่นแบบนี้ก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ลง F F แบบนี้ก็ได้ อ่าแล้วก็ แบบนี้ก็เฉยๆก็ได้ โอเค แล้วไปแล้วก็กลับไปที่คอร์ด C เหมือนเดิม ก็จะใช้โน้ตตัวไหนก็ได้ แต่เป็นสี่โน้ตในลักษณะนี้นะฮะอาจจะมาเป็นพอมาตรงนี้ พอเราเริ่มใหม่เราอาจจะเปลี่ยนตัวโน้ตมั่งก็ได้นะฮะเวลาเราสร้างตัวโน้ตสร้าง lick เนี่ยเราต้องสร้างให้มันเป็นแบบ pattern ไปนะครับเหมือนลักษณะแบบนี้มันสี่คอร์ดใช่ไหมครับเวลาเราเล่นเนี่ย เราก็เล่นไปในสี่คอร์ดนั่นแหละ ในโน้ตตัวเดิมใช่ไหมทีนี้พอเราจะวนกลับมามาอีกทีนึงเราจะซ้ำในโน้ตตัวเดิมอีกทีก็ได้หรือเราจะเปลี่ยน ก็ได้แต่เวลาเปลี่ยนก็ก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นแบบ เป็นลักษณะเป็นเรื่องราวไปไม่ใช่ว่าเราใส่ไปจน ฟังไม่ออกว่าอะไรเป็นอะไรตรงไหนนะครับก็เป็นคร่าวๆนะครับโอเคทีนี้ พูดไปถึงไหนแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้อยู่คอร์ดไหน F มา C โอเคทีนี้ใน C เนี่ยมันเราเข้ามาลักษณะนี้ เราสามารถที่จะอ่าใช้ตัวนี้ก็ได้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้ก็ได้ อ่า เห็นไหม อ่าก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับก็ลองไป ไปฝึกดูเล่นๆนะครับทีนี้ มันยังมันยังมีอีกนะครับใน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 การเล่น ในการฝึกนิ้วนะฮะเมื่อกี้มันเป็นสี่ตัวโน้ตอย่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหม มันก็ยังมีแบบสองโน้ตสามโน้ตอะไรอีกนะครับเดี๋ยว ค่อยว่ากันในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ